ก็ขอสวัสดีเช้า วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม 2567 นะฮะ มาออกกำลังกายกันนะ ไปเดินมาแล้วก็บริหารร่างกายให้สัก6ท่านะฮะ อุ่นเครื่องเลยครับ warm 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 อุ่นเครื่อง เราไปเดินได้เหงื่อมาแล้วนะฮะ อากาศช่วงนี้ก็เย็นสบายนะฮะตอนเช้า <coughs> ท่าแรกเลยครับท่ายกแขนขึ้นลง เสมอว่าไหล่นิ่งไว้นะครับ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้าเสมอว่าไหล่นิ่งไว้นะฮะขึ้นช้าลงช้านะครับ ผมเองอาจจะทำเร็วไปนิดนึงเพื่อกระชับในการทำคลิปนะฮะ ครับ ท่ากายบริหารท่าแรกก็ผ่านไปแล้วต่อไปเป็นท่าที่สองกางแขนบิดลำตัว หงายฝ่ามือขึ้นนะครับไปทางซ้ายก่อน หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้า อันนี้เขานับเป็นยกนะฮะยกหนึ่งมีสามครั้งนะฮะ สะบัดซ้ายขวาตรงแล้วก็นับหนึ่งนะฮะก็คือยกที่หนึ่งสามครั้ง ท่าต่อไปเป็นท่าที่สาม ท่าก้มตัวตีศอก นิ้วทั้งห้าประสานกันวางไว้ที่ท้ายทอย ก้มลงสะบัดซ้ายขวานับเป็นยกเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสาม สามหนึ่งสองสาม สี่หนึ่งสองสาม หยุดห้ายกนะฮะ ต่อไปเป็นท่าที่สี่ ท่าหมุนเอวนะฮะ ครับใครมีเวลาก็ทำเยอะๆเลยนะครับทุกท่านะฮะที่เล่นกันนะฮะ อันนี้เป็นการทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับท่าที่สี่ท่าหมุนเอวไปทางซ้าย ครับเยอะๆเลยนะครับ เป็นร้อยๆรอบเลยนะถ้าใครมีเวลา ร่างกายแข็งแรงนะฮะสลับขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ เขาเรียกว่าท่าหมุนเอวนะฮะ คลายล็อกกล้ามเนื้อ หลังจากนอนตื่นขึ้นมาแล้วนะ นะครับท่าหมุนเอวท่าที่สี่ก็ผ่านไปต่อไปเป็นท่าที่ห้าฟาดแขนลอดช่องขา ชูมือทั้งสองข้างขึ้นฝ่ามือหันเข้าหากันแขนทั้งสองข้างชิดหูย่อตัวลง หนึ่ง สอง สาม สี่ 5ผมเอา ท่าละ5ครั้ง5ยกนะฮะมาแสดงให้เป็นตัวอย่างให้กับพี่ๆน้องๆได้ชม แล้วก็เล่นตามได้นะครับใครมีเวลาก็เล่นเยอะๆท่าต่อไปท่าสุดท้ายท่าที่6ท่าเอี้ยวตัวข้างหัวแม่มือเกี่ยวกันฮะ ฝ่ามือแบไปข้างหน้า แขนทั้งสองข้างชิดหูไปทางซ้ายก่อน1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 5ยกนะฮะ การบริหารร่างกายยามเช้านะฮะก็พบกับผามก่อนได้ทุกวันนะฮะ ครับ วันละ6ท่านะฮะ เป็นการขยับเขยื้อนร่างกายนะฮะ ทำให้ร่างกาย ไม่ติดล็อกนะ ครับสำหรับวันนี้ก็